สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นลักษณ์อาจหาญนะคะ เป็นเลขาชุมชนเก่าจานแปดค่ะ โดยการสำรวจของหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นพอชนะคะ แล้วก็จะเป็นหน่วยงานของเทศบาลนะคะ ช่วยลงมาดูแลสำรวจหาผู้ที่มีรายได้น้อย อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง เมื่อแรกๆก็จะเป็นประมาณว่าใช่หรือไม่ที่จะมีมันใช่จริงเหรอที่จะมีบ้านให้คนจนอยู่ ให้ผู้มีรายได้น้อยอยู่ แต่ก็เกิดแล้วค่ะ เกิดที่ชุมชนเก่าจานแปดของเรา แล้วก็หลายๆโครงการในอุดรของเรานะคะ คำว่า สามดี นะคะ จะมีสื่อดี ภูมิดี พื้นที่ดี สื่อดีหมายความว่า เมื่อเราได้รับสารข่าวสารดีๆ ไม่ว่าจะเป็นจากทางเทศบาลจากทางหน่วยงานพอชคำว่าสื่อดีก็เป็นการกระจายข่าวสารต่างๆ คำว่า ภูมิดีคือภูมิปัญญา ภูมิปัญญาของ อาเราจะเรียกว่าปราชญ์ชุมชนนะคะพ่อสมชมเนี่ยเป็นปราชญ์ชุมชนก็คือที่เราเห็นรุ่นรุ่นแรกนะคะ คือพ่อจะเป็นคนที่มีเจ้าบทเจ้ากร นำนำเรื่องต่างๆ หรือนำบทกลต่างๆ เป็นคำสอนแฝงธรรมะ นะคะะสอนใน ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นป้ายติดตามต้นไม้หรือตาม สถานที่ศาลากลางบ้านเราคือมันจะเป็นคำขวัญต่างๆที่พ่อให้มาแล้วก็มันดลใจว่าเราจะอยู่ด้วยกันยังไง ให้ให้มันไม่กระทบกระแทกหรือให้อภัยหรืออยู่กันอย่างมีความสุขนะคะพื้นที่ดีค่ะอันนี้เราภูมิใจมากว่า เมื่อเรามีบ้านแล้วมั่นคงแล้ว เรามีพื้นที่ของเราเราถือว่าเป็นพื้นที่ดี ที่ สิ่งอันตรายไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่เราได้ โดยการ ดูแลช่วยกัน จากเด็ก ดูแลรถคันนี้เป็นใคร จากผู้ใหญ่ ดูว่าคนแปลกปลอมคนนี้เป็นใครถ้าใครหลงเข้ามาโดยถือหรือจะมา ทำไม่ดีในชุมชนเราจะรู้ทันทีนี่คือเป็นการเหมือนกล้องวงจรปิด รอบหมู่บ้าน ทำยังไงพื้นที่เราน้อยๆเนี่ยเราจะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดมีโครงการ เศรษฐกิจพอเพียง พอดีเราก็ได้แนวคิดมา ปลูกผัก ไหนจะ พื้นที่น้อยๆใช้กระถางได้ไหม ใช้เศษวัสดุที่เหลือใช้ในครัวเรือนมาทำ ปลูกไว้กินเองในชุมชนขอกันได้แบ่งกันได้ ทางเทศบาลให้ ทำเกี่ยวกับโครงการลดต้นทางขยะ ให้มีการคัดแยกขยะ เราก็เลยมาลองทำดูค่ะปีที่แล้วเราทำได้มันก็ลดลงมาสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเราลองอีกเราเราทำต่อเนื่องปีนี้ที่เราทำ เหลือขยะน้อยมากเมื่อก่อนเราจะคิดเป็น ห้ากิโลต่อครัวเรือน นะคะแต่ตัวนี้เราน่าจะเหลือ ประมาณหนึ่งกิโลต่อครัวเรือนที่เราจะเฉลี่ยหรือจะน้อยกว่านั้น เมื่อก่อน คนจะเห็นเราว่าเป็นบ้านมั่นคง จะกลัวเรา จะมองว่าเป็นสลัมนะคะ มาใหม่ๆ พอตอนนี้ เราภูมิใจตรงที่ว่า เราสามารถทำได้นะ ตรงที่ว่าเรามีพี่มีน้องจาก คนต่างมา แล้วเรามาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อยากส่งต่อเป็นรุ่นรุ่นเขาพาเราทำมา มันก็เกิดประโยชน์ที่ดี เราก็อยาก ส่งต่อให้เด็กๆ เพราะว่าเขาเห็นเราทำงาน เขาก็มาช่วย แล้วก็เห็นศักยภาพของเขา แล้วให้เขาได้คิด ให้เขาได้อยากทำ แล้วก็เราได้ โครงการสามวัยหัวใจเดียวกันเข้ามาร่วม ดูแลผู้สูงอายุให้มีคุณภาพ อยู่ดีกินดี หลังจากที่เรามีบ้านมั่นคง ผู้ใหญ่ก็ต้องมั่นคง คนวัยกลางคนก็ช่วยดูแล ส่งต่อมา ไปหาเด็ก เด็กก็มีความสุข เราสามารถพูดคุยกันได้ กับเด็กๆ แล้วก็อันนี้เขาถือว่าเป็นบ้านมั่นคงชุมชนเก่าจานแปด ค่ะ ขอบคุณค่ะ